สวัสดีครับ ผลบอลมาอีกแล้วครับ วันนี้จะเริ่มต้นด้วยสรุปผลฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2026 รอบคัดเลือกโซนทวีปยุโรปกรุ๊ปดีนัดที่ 2 อาเซอร์ไบจานเสมอยูเครน 1-1 ฝรั่งเศสชนะไอซ์แลนด์ 2-1 สรุปตารางคะแนนกรุ๊ปดีนัดที่ 2 จ่าฝูงเป็นของฝรั่งเศสมี 6 คะแนน ที่ 2 เป็นไอซ์แลนด์มี 3 คะแนน ที่ 3 เป็นยูเครนมี 1 คะแนน และที่ 4 เป็นอาเซอร์ไบจานมี 1 คะแนน โปรแกรมกรุ๊ปดีนัดที่ 3 คืนวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคมตี 1:45 นาทีตามเวลาประเทศไทย ฝรั่งเศส พบอาเซอร์ไบจาน ไอซ์แลนด์พบยูเครน สรุปผลฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2026 รอบคัดเลือกโซนทวีปยุโรปกรุ๊ป F นัดที่ 2 อาร์เมเนียชนะไอร์แลนด์ 2-1 ฮังการีพ่ายโปรตุเกส 2-3 สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป F นัดที่ 2 จ่าฝูงเป็นของโปรตุเกสมี 6 คะแนน ที่ 2 เป็นอาร์เมเนียมี 3 คะแนน ที่ 3 เป็นฮังการีมี 1 คะแนน และที่ 4 เป็นไอร์แลนด์มี 1 คะแนน โปรแกรมกรุ๊ป F นัดที่ 3 คืนวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 5 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย ฮังการีพบอาร์เมเนีย โปรตุเกสพบไอร์แลนด์ตี 1:45 นาทีคืนวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม สรุปผลกรุ๊ป H นัดที่ 5 เมื่อคืนที่ผ่านมา บอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนาพ่ายออสเตรีย 1-2 ไซปรัสเสมอโรมาเนีย 2-2 สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป H นัดที่ 5 จ่าฝูงเป็นของบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนามี 12 คะแนน ที่ 2 เป็นออสเตรียมี 12 คะแนน ที่ 3 เป็นโรมาเนียมี 7 คะแนน และที่ 4 เป็นไซปรัสมี 4 คะแนน โปรแกรมกรุ๊ป H นัดที่ 6 คืนวันพฤหัสที่ 9 ตุลาคมตี 1:45 นาทีตามเวลาประเทศไทย ออสเตรียพบซานมาริโน ไซปรัสพบบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนา สรุปผลกรุ๊ป I นัดที่ 5 เมื่อคืนที่ผ่านมา อิสราเอลพ่ายอิตาลี 4-5 โคตรแมตช์นาทีบา นอร์เวย์ชนะมออัดว่า 11-1 เออร์ลิงฮาลันยิงคนเดียว 5 ลูก สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป I นัดที่ 5 จ่าฝูงเป็นของนอร์เวย์มี 15 คะแนน ที่ 2 เป็นอิตาลีมี 9 คะแนน ที่ 3 เป็นอิสราเอลมี 9 คะแนน และที่ 4 เป็นเอสโตเนียมี 3 คะแนน โปรแกรมฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2026 รอบคัดเลือกโซนทวีปยุโรป กรุ๊ป I นัดที่ 6 คืนวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 5 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย นอร์เวย์พบอิสราเอล เอสโตเนียพบอิตาลีตี 1:45 นาทีคืนวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม กรุ๊ป K นัดที่ 5 เมื่อคืนที่ผ่านมา อัลเบเนียชนะลัตเวีย 1-0 เซอร์เบียพ่ายอังกฤษ 0-5 สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป K นัดที่ 5 จ่าฝูงเป็นของอังกฤษมี 15 คะแนน ที่ 2 เป็นอัลเบเนียมี 8 คะแนน ที่ 3 เป็นเซอร์เบียมี 7 คะแนน และที่ 4 เป็นลัตเวียมี 4 คะแนน โปรแกรมกรุ๊ป K นัดที่ 6 คืนวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 2 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ลัตเวียพบอันดอร่า เซอร์เบียพบอัลบาเนียตี 1:45 นาทีคืนวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม สรุปผลฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2026 รอบคัดเลือกโซนทวีปแอฟริกา กรุ๊ปบีนัดที่ 8 เมื่อคืนที่ผ่านมา DR คองโกพ่ายเซเนกัล 2-3 โตโกชนะซูดาน 1-0 มอริเตเนียเสมอเซาท์ซูดาน 0-0 สรุปตารางคะแนนกรุ๊ปบีนัดที่ 8 จ่าฝูงเป็นของเซเนกัลมี 18 คะแนน ที่ 2 เป็น DR คองโกมี 16 คะแนน ที่ 3 เป็นซูดานมี 12 คะแนน และที่ 4 เป็นโตโกมี 7 คะแนน โปรแกรมฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2026 รอบคัดเลือกโซนทวีปแอฟริกา กรุ๊ปบีนัดที่ 9 คืนวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม 2 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย เซาท์ซูดานพบเซเนกัล ซูดานพบมอริเตเนีย โตโกพบDRคองโก สรุปผลรอบคัดเลือกโซนทวีปแอฟริกา กรุ๊ปซีนัดที่ 8 เมื่อคืนที่ผ่านมา เบนินชนะเลโซโท 4-0 แอฟริกาใต้เสมอไนจีเรีย 1-1 ซิมบับเวพ่ายรวันดา 0-1 สรุปตารางคะแนนกรุ๊ปซีนัดที่ 8 จ่าฝูงเป็นของแอฟริกาใต้มี 17 คะแนน ที่ 2 เป็นเบนินมี 14 คะแนน ที่ 3 เป็นไนจีเรียมี 11 คะแนน และที่ 4 เป็นรวันดามี 11 คะแนน โปรแกรมกรุ๊ปซีนัดที่ 9 คืนวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม 2 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย เลโซโทพบไนจีเรีย รวันดาพบเบนิน ซิมบับเวพบแอฟริกาใต้ สรุปผลกรุ๊ปดีนัดที่ 8 เมื่อคืนที่ผ่านมา อังโกลาชนะมอริเชีย 3-1 เคปเวอร์เดชนะคาเมรูน 1-0 ลิเบียชนะเอสวาตินี 2-0 สรุปตารางคะแนนกรุ๊ปดีนัดที่ 8 จ่าฝูงเป็นของเคปเวอร์เดมี 19 คะแนน ที่ 2 เป็นคาเมรูนมี 15 คะแนน ที่ 3 เป็นลิเบียมี 14 คะแนน และที่ 4 เป็นอังโกลามี 10 คะแนน โปรแกรมกรุ๊ปดีนัดที่ 9 คืนวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม 2 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย เอสวาตินีพบอังโกลา ลิเบียพบเคปเวอร์เด มอริชีสพบคาเมรูน สรุปผลกรุ๊ปอีนัดที่ 7 เมื่อคืนที่ผ่านมา แทนซาเนียพ่ายไนเจอร์ 0-1 แซมเบียพ่ายโมร็อกโก 0-2 สรุปตารางคะแนนกรุ๊ปอีนัดที่ 7 จ่าฝูงเป็นของโมร็อกโกมี 21 คะแนน ที่ 2 เป็นแทนซาเนียมี 10 คะแนน ที่ 3 เป็นไนเจอร์มี 9 คะแนน และที่ 4 เป็นแซมเบียมี 6 คะแนน โปรแกรมกรุ๊ปอีนัดที่ 7 คืนวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม 2 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย ไนเจอร์พบคองโก แทนซาเนียพบแซมเบีย สรุปผลกรุ๊ป F นัดที่ 8 เมื่อคืนที่ผ่านมา กาบอนเสมอไอวอรี่โคสต์ 0-0 แกมเบียชนะบุรุนดี 2-0 เคนยาชนะเซเชล 5-0 สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป F นัดที่ 8 จ่าฝูงเป็นของไอวอรี่โคสต์มี 20 คะแนน ที่ 2 เป็นกาบอนมี 19 คะแนน ที่ 3 เป็นแกมเบียมี 10 คะแนน และที่ 4 เป็นบุรุนดีมี 10 คะแนน โปรแกรมกรุ๊ป F นัดที่ 9 คืนวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม 2 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย บุรุนดีพบเคนยา แกมเบียพบกาบอน เซเชลพบไอวอรี่โคสต์ สรุปผลฟุตบอลฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2026 รอบคัดเลือกโซนทวีปอเมริกาเหนือกรุ๊ป B นัดที่ 2 เมื่อคืนที่ผ่านมา คูราซาวชนะเบอร์มิวดา 3-2 จาไมกาชนะตรินิแดดแอนโตเบโก 2-0 สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป B นัดที่ 2 จ่าฝูงเป็นของจาไมกามี 6 คะแนน ที่ 2 เป็นคูราซาวมี 4 คะแนน ที่ 3 เป็นตรินิแดดแอนโตเบโกมี 1 คะแนน และที่ 4 เป็นเบอร์มิวดามี 0 คะแนน โปรแกรมฟุตบอลฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2026 รอบคัดเลือกโซนทวีปอเมริกาเหนือกรุ๊ป B นัดที่ 3 คืนวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคมตี 3 ตามเวลาประเทศไทย เบอร์มิวดาพบตรินิแดดแอนโตเบโก คูราซาวพบจาไมกา ผลฟุตบอลฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2026 รอบคัดเลือกโซนทวีปอเมริกา นัดที่ 18 เมื่อคืนที่ผ่านมา เอกวาดอร์ชนะอาร์เจนตินา 1-0 โบลิเวียชนะบราซิล 1-0 ชิลีเสมออุรุกวัย 0-0 เปรูพ่ายปารากวัย 0-1 เวเนซุเอลาพ่ายโคลอมเบีย 3-6 สรุปตารางคะแนนฟุตบอลฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2026 รอบคัดเลือกโซนทวีปอเมริกานัดที่ 18 จ่าฝูงอาร์เจนตินามี 38 คะแนน ที่ 2 เป็นเอกวาดอร์มี 29 คะแนน ที่ 3 เป็นโคลอมเบียมี 28 คะแนน ที่ 4 เป็นอุรุกวัยมี 28 คะแนน ที่ 5 เป็นบราซิล และที่ 6 เป็นปารากวัย 6 ทีมเข้ารอบส่วนที่ 7 โบลิเวียเข้ารอบเพลย์ออฟ ผลฟุตบอล AFC เอเชียนคัพ U23 2026 รอบคัดเลือก กรุ๊ป A นัดที่ 3 เมื่อคืนที่ผ่านมา ไชนีสไทเปพ่ายภูฏาน 0-2 จอร์แดนชนะเติร์กเมนิสถาน 2-1 สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป A นัดที่ 3 จ่าฝูงเป็นของจอร์แดนมี 9 คะแนนจอร์แดนเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายที่ซาอุดีอาระเบีย 7-25 มกราคม 2026 ผลกรุ๊ป B นัดที่ 3 เมื่อคืนที่ผ่านมา เมียนมาพ่ายอัฟกานิสถาน 1-2 ญี่ปุ่นชนะคูเวต 6-1 สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป B นัดที่ 3 จ่าฝูงเป็นของญี่ปุ่นมี 9 คะแนนญี่ปุ่นเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายที่ซาอุดี ผลกรุ๊ป C นัดที่ 3 สิงคโปร์พ่ายบังคลาเทศ 1-4 เวียดนามชนะเยเมน 1-0 สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป C นัดที่ 3 จ่าฝูงเป็นของเวียดนามมี 9 คะแนนเวียดนามเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายที่ซาอุดีอาระเบีย กรุ๊ป D นัดที่ 3 ตีมอร์เลสเต้ชนะนอร์เทิร์นมาริอานาไอแลนด์ 6-0 ออสเตรเลียเสมอทีมชาติจีน 0-0 สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป D นัดที่ 3 จ่าฝูงเป็นของออสเตรเลียมี 7 คะแนนออสเตรเลียเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายที่ซาอุดีอาระเบีย ที่ 2 เป็นทีมชาติจีนมี 7 คะแนนเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยเป็นทีมอันดับที่ 2 ที่ดีที่สุด กรุ๊ป E นัดที่ 3 อุซเบกิสถานชนะปาเลสไตน์ 2-1 คีร์กิสถานชนะศรีลังกา 6-0 สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป E นัดที่ 3 จ่าฝูงเป็นของคีร์กิสถานมี 7 คะแนนเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ที่ 2 เป็นอุซเบกิสถานมี 7 คะแนนเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยเป็นทีมอันดับที่ 2 ที่ดีที่สุด กรุ๊ป F นัดที่ 3 เลบานอนชนะมองโกเลีย 3-0 ทีมชาติไทยชนะมาเลเซีย 2-1 สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป F นัดที่ 3 จ่าฝูงเป็นของทีมชาติไทยเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ที่ 2 เป็นเลบานอนมี 7 คะแนนเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ที่โดยเป็นทีมอันดับที่ 2 ที่ดีที่สุด กรุ๊ป G นัดที่ 3 โอมานชนะปากีสถาน 1-0 อิรักเสมอกัมพูชา 0-0 สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป G นัดที่ 3 จ่าฝูงเป็นของอิรักมี 7 คะแนนเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย กรุ๊ป H นัดที่ 3 อินเดียชนะบรูไน 6-0 กาตาร์ชนะบาเรน 2-1 สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป H นัดที่ 3 จ่าฝูงเป็นของกาตาร์มี 9 คะแนนกาตาร์เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย กรุ๊ป I นัดที่ 3 ฮ่องกงชนะกวม 1-0 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พ่ายอิหร่าน 2-3 สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป I นัดที่ 3 จ่าฝูงเป็นของอิหร่านมี 9 คะแนนอิหร่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ที่ 2 เป็นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยเป็นทีมอันดับที่ 2 ที่ดีที่สุด กรุ๊ป J นัดที่ 3 ฮ่องกงชนะกวม 3-1 เกาหลีใต้ชนะอินโดนีเซีย 1-0 สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป J นัดที่ 3 จ่าฝูงเป็นของเกาหลีใต้มี 9 คะแนนเกาหลีใต้เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย กรุ๊ป K นัดที่ 3 ฟิลิปปินส์ชนะเนปาล 4-0 ทาจิกิสถานพ่ายซีเรีย 0-1 สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป K นัดที่ 3 จ่าฝูงเป็นของซีเรียมี 9 คะแนนซีเรียเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ฟุตบอล AFC เอเชียนคัพ U23 2026 รอบ 16 ทีมสุดท้ายซาอุดิอาระเบียวันที่ 7-25 มกราคม 2026 สรุปรายชื่อ 16 ทีมสุดท้ายดังนี้ จอร์แดน ญี่ปุ่น เวียดนาม ออสเตรเลีย ทีมชาติจีน คีร์กิสถาน อุซเบกิสถาน ทีมชาติไทย เลบานอน อิรัก กาตาร์ อิหร่าน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เกาหลีใต้ ซีเรีย และซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพ